มดลูกต่ำสามารถตรวจได้เองไหม หรือว่าต้องไปตรวจภายใน อืม
คือมีความเข้าใจความเชื่อที่ผิดว่ามดลูกต่ำทำให้มีลูกยาก มดลูกต่ำนี่มันเป็นความ มันเป็นเรื่องอ่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่ามีดคือความเชื่อที่ไม่เป็นจริง คือชวลีเจอมากเลยก็คือคุณผู้หญิงมาตรวจ
อืม
ด้วยมีลูกยาก แล้วก็ถามว่าหนูมดลูกต่ำไหมคะคุณหมอ
อืม
คือมีความเข้าใจความเชื่อที่ผิดว่ามดลูกต่ำทำให้มีลูกยาก อ่า แล้วหรือคนไข้ที่ผ่าคลอดยังไม่เคยคลอดลูกเลย ถามว่าคุณหมอหนูมดลูกต่ำไหมคะ คือเป็นความทุกข์ของคุณผู้หญิงมากคำว่ามดลูกต่ำเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มดลูกต่ำก็คือมดลูกมันหย่อนลงมาข้างล่างนะคะ ปากมดลูกมันก็จะเดิมมันจะอยู่ด้านบนของช่องคลอด มันหย่อนมาอยู่ครึ่งช่องคลอดนี้เรียกว่ามดลูกเริ่มต่ำแล้วนะคะ
อืม
ช่องคลอดเราลึกแค่เจ็ดเซนน้องต่าง
ค่ะ
นั่นคือหนึ่งนิ้ว เวลาเอามือใส่เข้าไปก็จะเจอปากมดลูก อันนี้ก็คือธรรมดา เวลามีเพศสัมพันธ์มันจะยืดได้เป็นสิบกว่าเซนนะคะ ปกติเจ็ดเซนก็เจอปากมดลูกแล้ว
อืม
ดังนั้นข้อที่หนึ่ง คำว่ามดลูกต่ำนั้นนะคะ ไม่ทำให้มีลูกยาก ก็คือมันหย่อนลงมารับอสุจิได้ ถ้ามันต่ำจริง ข้อสอง คำว่ามดลูกต่ำเนี่ย ปัจจุบันเป็นได้ยาก เพราะไม่คลอดเอง หรือคลอดเองก็ผ่านการช่วยเหลือจากแพทย์นะคะ
อืม
จากพยาบาล จากผดุงครรภ์นะคะ โอกาสที่จะเบ่งจนมดลูกปลิ้นออกมา มดลูกไหลออกมานี่ยากนะคะ
อ๋อ
ดังนั้นโอกาสที่จะเป็นมดลูกต่ำในปัจจุบันยากจากการคลอด สาม โอกาสที่เกิดจากการทำงานหนัก ก็ยากต่างๆ ชวลีเคยเห็นคนมดลูกไหล
ค่ะ
มดลูกหย่อนแล้วก็ต่ำแล้วก็ไหลเนี่ย
โอ้โฮ
ต้องหาบน้ำขึ้นท่า เขาเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนต้องหาบน้ำขึ้นท่าแม่น้ำน่าน แม่น้ำน่านก็จะมีตลิ่งนะคะ
อืม
ก็ต้องเอาหาบลงไปเอาน้ำแล้วก็หาบขึ้นมา อันนี้มดลูกไหลได้แน่นอนค่ะ น้ำหนักเกินสิบกิโล
อ๋อ
ปัจจุบันห้าสิบกิโลต้องต่างว่ามีใครแบกไหม
ค่ะ <chuckles> ไม่แบกแล้วค่ะ ทุกวันนี้ <chuckles>
เออสิบกิโลก็ไม่มีใครแบกแล้ว
ค่ะ
ดังนั้น ฉะนั้นโอกาสมดลูกต่ำจากการทำงานหนักก็ยากนะคะ
ค่ะ
แล้วบอกว่าหนูคลำดูแล้วค่ะ มันต่ำคุณหมอ อ้าว ถ้าปกติเจ็ดเซนเจอปากมดลูก แต่ถ้านั่งยองๆ แค่นี้เจอแล้ว
อ๋อ
อ่า
มันเหมือนมันก็หย่อนลงมาอัตโนมัติ
ใช่ และประเด็นที่สี่
อืม
เมื่อไหร่ที่มีอาการหนักท้อง ถ่วงท้อง ปวดท้อง คิดเอาเองเลยว่ามดลูกต่ำ อวัยวะที่ทำให้อาการเกิดอาการปวดท้องถ่วงท้องหน่วงท้อง
<chuckles> ค่ะ
มากที่สุดเลยคือกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
อา
อืม เจอได้บ่อย สรุปเมื่อไหร่เราสงสัยมดลูกต่ำ แต่ แต่หลังจากที่พูดกับคนไข้แล้วว่า โอ้โห คุณ คุณจะต่ำได้ไง คุณยังไม่เคยคลอดลูกเลย แล้วก็บอกว่าแต่
<chuckles> ค่ะ
ถ้าคุณสงสัยพบแพทย์เลยนะคะ คุณไม่ต้องเก็บไว้ เพราะคุณทุกข์ใจนะคะ คุณไปตรวจเลยว่าต่ำจริงไม่ต่ำจริง
ค่ะ
ไม่ต้องกังวล หมอก็พูดให้คนฟังเฉยๆ แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องยืนยันว่าคุณต่ำจริงไหม มีค่ะน้องต่าง
อาค่ะ
ไม่แต่งงาน ไม่ยกของหนัก แต่มดลูกต่ำ
อ้อ
ชวลีเจอครอบครัวหนึ่งนะถ้านามสกุลนี้มารู้เลยว่าเขาเป็นกรรมพันธุ์มดลูกต่ำ
ค่ะ อืม
นั่นคือปากมดลูกเขายาวอย่างนี้เลยน้องตัง ปากมดลูกยาวห้า
อ๋อ
ห้าเซน คือมดลูกนั้นไม่ต่ำมดลูกยังอยู่ข้างบน
ค่ะ
แต่มดปากมดลูกมันยาวอย่างเงี้ย เวลาเขาตรวจภายในเนี่ยขึ้นขึ้นเตียงปุ๊บจะเห็นปากมดลูกคลออยู่ตรงช่องคลอดเลย
อ๋อค่ะๆ
ถ้าครอบครัวเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องของปากมดลูกยาว แล้วก็ปากมดลูกอ่อนแอนะคะ ตรงนี้ก็จะเหมือนมดลูกต่ำมีเหมือนกันนะคะ แต่เขาก็ไม่ทำอะไรนะคะ ชวลีเคยแนะนำว่าคุณตัดปากมดลูกมันสั้นเลยจะได้ไม่ไม่โผล่มาที่
อืม
ช่องคลอดก็ไม่ทำ สามารถมีลูกได้สามารถคลอดได้นะคะ ดังนั้นก็มีกรรมพันธุ์มดลูกต่ำเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ไม่มีค่ะ ความเชื่อที่ว่ามดลูกต่ำเนี่ยเป็นไปได้ยากแต่ไม่ใช่สำหรับคนอายุ
อืม
ห้าสิบหกสิบ นะคะ ที่คลอดเองทำงานหนัก หรือว่าเป็นโรคปอดเรื้อรังไอตลอดเบ่งตลอดนี่ก็อาจจะเกิดมดลูกต่ำได้
ค่ะ
สรุปสงสัยพบแพทย์เลยนะคะ
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร